สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาออกแบบเป็นภาพพื้นหลังนะคะ หรือที่เรียกว่าภาพ background นะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้สำหรับเป็นพื้นหลังตกแต่งเกี่ยวกับตัวสินค้าต่างๆ อะไรก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำแนวที่เป็นสไตล์ที่คล้ายๆกับใน Pinterest นะคะ อันดับแรกเราก็มาที่แอป ibispaint นะคะ เปิดขนาดแผ่นงานขึ้นมาสร้างภาพใบใหม่นะคะ เป็นขนาด สองพันคูณสองพัน นะคะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ เราก็ใช้เครื่องมือถังสี เทสีลงไปนะคะ ในแผ่นงานที่เราต้องการ ถ้าเกิดตรงนี้เราอยากจะให้สีจางลงนะคะ เราก็เลือกที่ layer แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เป็นเส้นปรับ capacity นะคะ ความจางเราสามารถที่จะปรับเปอร์เซ็นต์ให้น้อยลงได้นะคะ สีในนี้ก็จะจางลงนะคะจากนั้นเราก็แตะที่แผ่นงานเลยนะคะ ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาที่เครื่องมือแปรงสีตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกสีตรงนี้ เลือกสีที่เราต้องการจะใช้เป็นภาพสำหรับออกแบบพื้นหลังนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเลือกเป็นสีเหลือง ในกรณีที่เราจะปรับให้สีเหลืองมีขนาดจางลงนะคะ เราก็ตรงนี้นะคะ เราความเข้มเนี่ยค่ะ เราเลื่อนปรับ ซึ่งผลก็จะออกมาอยู่ตรงนี้นะคะว่าสีที่เราได้จะเป็นสีไหนนะคะ เราก็เลื่อนหานะคะ ก็จะเห็น จากนั้นเราก็ถ้าเราใช้สีเหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็มาที่ตรง layer เครื่องหมายบวกตรงนี้เราจะสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ เราเลือก layer ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องมือแปรงสีนะคะ เราสามารถที่จะวาดได้เลยนะคะหากเราต้องการปรับขนาดหัวแปรงเราเลื่อนตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ขนาดหัวแปรงขึ้นมา อันนี้มันก็จะเป็นสีที่เราทำขึ้นมานะคะ จากนั้นถ้าเราต้องการจะใช้สีอื่นบ้างนะคะ เราก็ <coughs> ง่ายๆเลยค่ะ มาตรงเครื่องมือรูปสีตรงนี้ แล้วก็เลือกสีนะคะ ใครอยากได้แบบไหนเราก็เลือกได้เลย แนะนำทุกครั้งนะคะ เราก็มาสร้าง layer ใหม่นะคะ เครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วก็วาดที่ layer ใหม่นะคะ ก็ทำแบบเป็นรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ ปรับขนาดต่างๆจากนั้นถ้าเราจะตกแต่งส่วนอื่นเพิ่มเติม เราก็เพิ่ม layer เหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้เราก็จะเป็นใช้การวาดเส้นนะคะ มาเลือกที่สีประมาณออกทองๆหน่อยนะคะ จางๆก็ปรับความจางเลื่อนปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็เลือกแปรงสีเราก็ดูว่ายังเป็นปากกา marker แบบแข็งค่ะ ตรงขนาดหัวแปรงแล้วก็ปรับให้เป็นเส้นเล็กลงนะคะ ทีนี้ในเครื่องหมายตรงนี้ค่ะ รูปมือเนี่ยค่ะ ให้เรามาปรับความเสถียรให้เป็นสิบนะคะ จากนั้นเราก็ลองวาดเลยนะคะ ถ้าสมมติเส้นใหญ่ไปตรงนี้เราก็ปรับเส้นให้เล็กลง ถ้าสีรู้สึกว่าเข้มตรงนี้เราลด capacity ของสีได้นะคะ เราก็ลองแบบวาดตามแนวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ การที่เราใส่เส้นสีเหลืองก็จะทำให้ดูดีขึ้นมานะคะ เราอยากเพิ่มเติมสีไหนนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เราสร้าง layer ขึ้นมานะคะ แล้วก็กลับไปเลือกสีค่ะ ตรงหัวแปรงที่เราเลือกแล้วก็ปรับขนาด แล้วก็ลองวาดดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่ง background นะคะ ภาพ background สไตล์ Pinterest นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบันทึกนะคะ ก็มาที่ตรงเครื่องมือลูกศรตรงนี้นะคะ ย้อนกลับมาที่แกลเลอรี่ของฉัน ลูกศรชี้ขึ้นข้างบน แล้วก็บันทึกเป็น JPEG แล้วก็บันทึกภาพนะคะ ภาพนี้เราก็สามารถนำไปใช้ตกแต่งรูปสินค้าต่างๆได้เลยนะคะ สำหรับคลิปการทำพื้น พื้นหลัง background ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ